กลิ่นยาฆ่าเชื้อ ในโรงพยาบาล เป็นกลิ่นที่ผู้กองนภัสคุ้นเคยดี เขาใช้ชีวิตครึ่งหนึ่งในห้องฉุกเฉินและห้องพักฟื้นแต่วันนี้มันต่างออกไปมันไม่ใช่กลิ่นของบาดแผลจากการต่อสู้แต่มันเป็นกลิ่นของความเจ็บปวดที่มาจากตัวเขาเองนภัสเป็นผู้กองหนุ่มจากกองปราบหน้าตาคมเข้มรูปร่างสูงใหญ่มีแผลเป็นจากการต่อสู้เป็นเครื่องยืนยันถึงความไม่เคยยอมแพ้ เขามีสายตาที่เฉียบคมราวกับเหยี่ยวใบหน้านิ่งเฉยจนไม่มีใครคาดเดาความรู้สึกได้แต่วันนี้ใบหน้าของเขากลับซีดเผือดเหงื่อการไหลท่วมตัวเขาต้องใช้มือข้างหนึ่งกดท้องตัวเองไว้แน่นอีกข้างหนึ่งกำชายเสื้อของหมอพิมพ์ไว้ไม่ปล่อย หมอพิมพ์สูตินรีแพทย์สาวผู้เชี่ยวชาญใบหน้าเรียวสวยดวงตาเป็นประกายแฝงไปด้วยความฉลาดเธอใช้มือข้างหนึ่งกดท้องของนภัสเพื่อดูอาการขณะที่อีกมือหนึ่งกำลังตรวจดูผลอัลตราซาวด์ที่ฉายอยู่บนหน้าจอหัวใจของเธอเต้นระรัวไม่ใช่เพราะความตื่นเต้นแต่เป็นเพราะความสับสนที่กำลังเกิดขึ้นในหัวของเธอ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มขึ้นเมื่อสามชั่วโมงก่อนนภัสนำหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่งมาส่งโรงพยาบาลเธอถูกทำร้ายร่างกายอย่างทารุณและถูกนำมาทิ้งไว้ในสภาพที่สาหัสหน้าท้องถูกกรีดเป็นแนวยาวราวกับโดนมีดยังมีรอยฟกช้ำตามแขนและขาแม้จะอยู่ในสภาพที่แย่ขนาดนี้เธอก็ยังยิ้มให้นภัสอย่างน่าขนลุกก่อนที่จะหมดสติไป เมื่อส่งหญิงสาวเข้าห้องฉุกเฉินนภัสก็รู้สึกปวดท้องอย่างรุนแรงเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังดิ้นอยู่ในท้องอย่างบ้าคลั่งนภัสไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อนเขาคิดว่าคงเป็นแค่อาหารเป็นพิษหรือกระเพาะอักเสบแต่แล้วอาการปวดก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเขาทนไม่ไหวนภัสถูกนำตัวส่งห้องตรวจของหมอพิมพ์เธอตรวจดูอาการของเขาแล้วก็พบความผิดปกติที่เหลือเชื่อหมอพิมพ์บอกเขาว่าเขากำลังตั้งครรภ์และกำลังจะคลอดลูกนภัสคิดว่าหมอพิมพ์คงพูดเล่นเขาปฏิเสธเสียงแข็งแต่หมอพิมพ์ก็ยืนยันทุกอย่างที่เธอพูดเป็นเรื่องจริงเธอให้เขาดูผลอัลตราซาวด์ที่ปรากฏภาพทารกในครรภ์นภัสช็อกจนพูดไม่ออกเขาไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงไม่เคยรู้สึกดึงดูดผู้หญิงคนไหนเลยแม้จะมีผู้หญิงมากมายเข้ามาก็ไม่มีใครทำให้เขาใจเต้นได้เลยสักคนเดียว เขาไม่รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ได้อย่างไรแต่แล้วความเจ็บปวดก็เพิ่มขึ้นอีกครั้งเขาต้องกัดฟันเพื่อไม่ให้ส่งเสียงร้องออกมาหมอพิมพ์เห็นแล้วจึงรีบเตรียมห้องคลอดให้เขาอย่างเร่งด่วน ในห้องคลอดนภัสถูกจับให้ขึ้นเตียงคลอดเขาสับสนและกลัวไปหมดพยายามที่จะหนีแต่หมอพิมพ์ก็เข้ามาปลอบใจอย่างอ่อนโยนเธอกุมมือเขาไว้แน่นและพูดว่าไม่เป็นไรค่ะผู้กองหายใจเข้าลึกๆนะแล้วค่อยๆเบ่งตามที่หมอบอกนภัสพยายามทำตามเขาเบ่งอย่างสุดกำลังแต่เด็กก็ไม่ออกมาง่ายๆเขาต้องใช้แรงเฮือกสุดท้ายและในที่สุดเสียงทารกก็ดังขึ้นในห้องคลอดอูแหวอูแหว เด็กผู้หญิงคนหนึ่งคลอดออกมาอย่างปลอดภัยหมอพิมพ์รีบทำความสะอาดเด็กและอุ้มมาวางไว้บนนอกของนภัสนภัสเพ่งมองไปที่เด็กในอ้อมกอดอย่างไม่เชื่อสายตาเด็กคนนี้มีใบหน้าเหมือนกับเขาทุกอย่างราวกับเป็นตัวเขาในวัยเด็กแต่ที่ทำให้เขาตกใจจนพูดไม่ออกคือที่แผ่นหลังของเด็กมีรอยสักรูปงูเลื้อยพันอยู่และมีรอยสักรูปดอกไม้ประหลาดคล้ายดอกไฮเดรนเยียที่ซอกคอ หลังพักฟื้นไม่นานหมอพิมพ์ก็เข้ามาในห้องพร้อมกับแฟ้มประวัติของเขาเธอนั่งลงข้างๆเตียงเริ่มสอบถามประวัติส่วนตัวตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันแต่ที่ทำให้หมอพิมพ์ประหลาดใจคืนพัดไม่สามารถตอบคำถามบางอย่างได้เขาจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อสองปีก่อนเขามีความทรงจำที่ขาดหายไป หมอพิมพ์รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเธอตัดสินใจสืบสวนด้วยตัวเองเริ่มค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเธอพบว่าเมื่อสองปีก่อนณภัทรเคยประสบอุบัติเหตุจากรถชนแต่เรื่องนี้ถูกปกปิดไว้เป็นความลับและเมื่อพยายามค้นข้อมูลก็พบว่าส่วนใหญ่ถูกลบออกทั้งหมด หมอพิมพ์ตัดสินใจไปที่สถานีตำรวจขอข้อมูลเพิ่มเติมเธอพบกับผู้กองคมกริตเพื่อนสนิทของณภัทรคมกริตเป็นตำรวจหนุ่มที่จริงจังและพูดน้อยเขาเล่าว่าเมื่อสองปีก่อนณภัทรได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะจากรถชนต้องพักรักษาตัวหลายเดือนหลังหายดีเขาก็จำเรื่องราวบางส่วนไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับรถชน หมอพิมพ์รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลในเรื่องนี้เธอตัดสินใจที่จะสืบสวนต่อไปอย่างลับๆในขณะเดียวกันณภัทรที่กำลังนอนพักผ่อนก็เริ่มมีภาพหลอนภาพผู้หญิงคนหนึ่งถูกขังในห้องมืดๆมีรอยสักรูปงูเลื้อยพันที่แผ่นหลังภาพนั้นทำให้เขารู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรงจนต้องร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดณภัทรพยายามลุกจากเตียงเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปข้างนอกด้วยสายตาที่ว่างเปล่าแล้วอยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กเบาๆเสียงนั้นทำให้เขารู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาดพยายามค้นหาต้นเสียงแต่ก็ไม่พบอะไรเลย คืนนั้นณภัทรยังคงฝันร้ายเขาฝันว่ายืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนแปลกๆทุกคนสวมชุดสีขาวกำลังทำพิธีกรรมประหลาดที่เกี่ยวข้องกับการบูชายัญผู้หญิงคนหนึ่งถูกจับมัดไว้กับโต๊ะบูชายัญมีชายคนหนึ่งใช้มีดผ่าหน้าท้องเธออย่างโหดเหี้ยมเขาพยายามจะช่วยเหลือแต่ร่างกายกลับไม่ขยับณภัทรตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจใบหน้าซีดเผือดเหงื่อไหลท่วมตัวหอบหายใจอย่างแรงมือทั้งสองข้างสั่นระริกเขารู้สึกว่าความจริงที่ถูกซ่อนอยู่กำลังจะถูกเปิดเผยออกมาแล้ว หมอพิมพ์นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ในห้องทำงานแสงสลัวจากหน้าจอสะท้อนในดวงตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยแฟ้มประวัติของณภัทรดูเหมือนจะเต็มไปด้วยช่องว่างและคำถามที่ไม่มีคำตอบเธอพึมพำกับตัวเองอุบัติเหตุรถชนข้อมูลปกปิดความทรงจำบางส่วนหายไป แต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจที่สุดคือภาพจากผลอัลตราซาวด์ทารกในครรภ์ของชายหนุ่มซึ่งขัดกับหลักการแพทย์ที่เธอเคยเรียนรู้มาทุกอย่าง เธอตัดสินใจเริ่มสืบสวนด้วยตัวเองเริ่มต้นจากรายชื่อเพื่อนร่วมงานและผู้ใกล้ชิดผู้กองคมกริตเป็นคนแรกที่เธอจะไปหา เช้าวันรุ่งขึ้นหมอพิมพ์เดินทางไปยังสถานีตำรวจเธอพบผู้กองคมกริตกำลังนั่งที่โต๊ะทำงานใบหน้าดูเคร่งเครียดเหนื่อยล้ารอยยิ้มของเขาดูฝืนอย่างเห็นได้ชัด หมอพิมพ์แนะนำตัวสวัสดีค่ะผู้กองคมกริตฉันหมอพิมพ์นะคะมาจากโรงพยาบาลคมกริตพยักหน้าเล็กน้อยครับทราบครับณภัทรเล่าให้ฟังแล้วว่าคุณเป็นคนทำคลอดให้เขามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ฉันอยากจะสอบถามเกี่ยวกับประวัติของผู้กองนภัสค่ะโดยเฉพาะช่วงสองปีที่ผ่านมาก่อนที่เขาจะประสบอุบัติเหตุทันทีที่ได้ยินคำว่าอุบัติเหตุใบหน้าของคมกริชก็เปลี่ยนไปเขามีท่าทีลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชา ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนั้นเท่าไหร่ครับ ช่วงนั้นเขาไม่ค่อยเล่าเรื่องส่วนตัว แต่คุณเป็นเพื่อนสนิทของเขาไม่ใช่เหรอคะหมอพิมพ์จ้องหน้าเขาด้วยสายตาที่เฉียบคมคมกริชนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งแล้วถอนหายใจออกมา เอาล่ะครับหมอผมจะเล่าเท่าที่ผมรู้ ตอนนั้นนภัสทำงานในหน่วยสืบสวนพิเศษคดีที่เขารับผิดชอบเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มอาชญากรข้ามชาติที่ลักพาตัวผู้หญิงและค้ามนุษย์ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอุบัติเหตุคะตอนนั้นนภัสกำลังจะบุกเข้าจับกุมแต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุรถชนอย่างปริศนาคมกริชพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาตำรวจสรุปว่ามันเป็นอุบัติเหตุธรรมดาแต่ผมไม่เชื่อครับผมเชื่อว่ามันต้องมีเบื้องหลัง เบื้องหลังอะไรคะผมไม่รู้ครับแต่หลังจากที่เขาฟื้นเขาก็จำเรื่องราวบางส่วนไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้คมกริชพูดจบแล้วก็ลุกขึ้นยืนผมขอโทษนะครับหมอผมต้องไปทำงานต่อแล้ว หมอพิมพ์รับรู้ได้ว่าคมกริชกำลังปกปิดบางอย่างเธอเดินออกจากสถานีตำรวจพร้อมกับความสงสัยที่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ที่โรงพยาบาลผู้กองนภัสกำลังนอนหลับเสียงเพลงกล่อมเด็กที่เขาได้ยินดังขึ้นอีกครั้งเขาพยายามมองหาต้นเสียงแต่ก็ไม่พบอะไรเลยแล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆน่าขนลุกนภัสนภัส ภาพความฝันเริ่มกลับมาอีกครั้งคราวนี้เขาเห็นผู้หญิงคนนั้นชัดขึ้นเธอมีใบหน้าสวยงามแต่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำรอยสักรูปงูเลื้อยพันอยู่ที่แผ่นหลังของเธออย่างน่าสะพรึงกลัวเธอพยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาจับตัวเธอไป ไม่นะอย่าทำเธอนภัสตะโกนออกมาด้วยความตกใจลุกขึ้นนั่งบนเตียงเหงื่อไหลท่วมตัวหอบหายใจอย่างแรงทันใดนั้นเองพยาบาลสาวคนหนึ่งก็เดินเข้ามาในห้องผู้กองเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ผมไม่เป็นไรครับนภัสตอบกลับแต่เขายังคงรู้สึกถึงความกลัวที่เกาะกุมหัวใจเขาตัดสินใจที่จะทำบางอย่างเขาต้องการรู้ความจริงทั้งหมดนภัสขอให้พยาบาลช่วยพาไปที่ห้องพักฟื้นของลูกสาวเขาเดินเข้าไปในห้องเห็นลูกสาวกำลังนอนหลับในเปลใบหน้าเด็กน้อยดูน่ารักและบริสุทธิ์แต่เมื่อเห็นรอยสักรูปงูเขาก็รู้สึกถึงความกลัวที่เกาะกุมหัวใจอีกครั้ง ใครกันแน่คือเธอนภัสพึมพำกับตัวเองเขาตัดสินใจที่จะใช้ความสามารถในการสืบสวนเพื่อไขปริศนาเรื่องนี้ เขานึกถึงภาพความฝันแล้วเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวเขาจำได้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกจับตัวไปมีชายคนหนึ่งสวมชุดสีขาวเขาคิดว่าชายคนนั้นอาจเป็นคนร้าย เขาขอให้พยาบาลช่วยพาไปที่ห้องสมุดของโรงพยาบาลเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสัญลักษณ์และรอยสักต่างๆเขาพบว่ารอยสักรูปงูเป็นสัญลักษณ์ของลัทธิโบราณที่บูชาเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์รอยสักรูปดอกไม้ประหลาดเป็นสัญลักษณ์ของพิธีกรรมที่เรียกว่าการสังเวยร่างทรงซึ่งพิธีกรรมนี้จะใช้ผู้หญิงเป็นร่างทรงในการอุ้มบุญ ทันใดนั้นเองหมอพิมพ์ก็เดินเข้ามาในห้องสมุดเห็นพัดกำลังอ่านหนังสือ ผู้กองทำอะไรอยู่คะยังไม่หายดีเลยทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ผมผมอยากจะรู้ความจริงครับหมอนภัสตอบด้วยน้ำเสียงจริงจังหมอรู้ไหมครับว่ารอยสักนี้หมายถึงอะไรเขาชี้ไปที่รูปในหนังสือ หมอพิมพ์มองดูรูปนั้นแล้วก็ตกใจนี่มันเธอพึมพำนี่มันเหมือนกับรอยสักของเด็กที่อยู่ในครรภ์ของผู้หญิงที่ถูกทำร้ายจริงเหรอครับนภัสลุกขึ้นยืนด้วยความตื่นเต้นถ้าอย่างนั้น มันต้องมีความเกี่ยวข้องกันแน่นอน ทั้งคู่เริ่มปรึกษากันหมอพิมพ์เล่าเรื่องที่เธอไปสืบสวนมาทั้งสองคนต่างก็รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลพวกเขาตัดสินใจที่จะร่วมมือกันเพื่อไขปริศนาทั้งหมดนี้ แต่แล้วจู่ๆไฟในห้องสมุดก็ดับลงทั้งห้องตกอยู่ในความมืดมิดนภัสรู้สึกถึงบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบตัวเขาหยิบไฟฉายในกระเป๋ากางเกงส่องหาแต่ก็ไม่พบอะไรเลยแล้วเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้ากำลังเดินเข้ามาใกล้เขาอย่างช้าๆความมืดมิดในห้องสมุดปกคลุมทุกสิ่งเสียงฝีเท้าที่ดังใกล้เข้ามาทำให้หัวใจของนภัสและหมอพิมพ์เต้นระรัวนภัสเตรียมพร้อมที่จะป้องกันตัวมือข้างหนึ่งถือไฟฉายอีกข้างหนึ่งกำแน่นรอจังหวะแต่เมื่อแสงไฟจากไฟฉายสาดไปที่ทางเดินก็ปรากฏร่างของยามคนหนึ่งที่กำลังเดินเข้ามาหาพวกเขา อ้าวขอโทษครับพอดีไฟดับผู้กองกับหมอทำอะไรกันอยู่ในนี้ครับยามพูดด้วยน้ำเสียงตกใจเล็กน้อยนภัสกับหมอพิมพ์ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ไม่เป็นไรครับผมกับหมอแค่มาหาหนังสืออ่านนะนภัสตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่พยายามทำให้เป็นปกติ หลังจากเหตุการณ์นั้นนภัสและหมอพิมพ์ตัดสินใจที่จะเลื่อนการสืบสวนออกไปก่อนพวกเขาไม่ต้องการให้ใครสงสัยเมื่อภัสกลับมาที่ห้องพักฟื้นเขาก็พบว่าลูกสาวกำลังนอนหลับอย่างสบายแต่ในความเงียบสงบนั้นนภัสกลับรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลเขาใช้มือสัมผัสเบาๆที่แผ่นหลังของลูกสาวแล้วเขาก็สัมผัสได้ถึงรอยสักรูปงูที่เลื้อยพันอยู่ที่แผ่นหลังอย่างชัดเจน ใครกันแน่ที่ทำแบบนี้กับลูกของฉันนภัสพึมพำกับตัวเองด้วยความเจ็บปวด ที่ห้องทำงานหมอพิมพ์เริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับลัทธิบูชาเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์และพิธีกรรมสังเวยร่างทรงเธอพบว่าลัทธินี้เป็นลัทธิโบราณแต่ได้หายสาบสูญไปนานแล้วแล้วเธอก็พบว่าลัทธินี้ได้กลับมาอีกครั้งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมามักจะเกี่ยวข้องกับคดีการหายตัวไปของผู้หญิงสาว หมอพิมพ์รู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างเธอเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด คดีการหายตัวไปของผู้หญิงสาวการค้ามนุษย์อุบัติเหตุรถชนรอยสักและลูกของนภัสทุกอย่างดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันหมด เธอตัดสินใจที่จะไปหาผู้กองคมกริตอีกครั้งเพื่อถามเขาเกี่ยวกับคดีการหายตัวไปของผู้หญิงสาวแต่เมื่อเธอไปถึงสถานีตำรวจก็พบว่าคมกริตไม่อยู่ ผู้กองคมกริตไปไหนคะหมอพิมพ์ถามตำรวจนายหนึ่งอ๋อผู้กองคมกริตลาพักร้อนไปต่างประเทศครับ หมอพิมพ์รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยแต่แล้วเธอก็สังเกตเห็นแฟ้มคดีแฟ้มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะของคมกริตมีรูปถ่ายของผู้หญิงคนหนึ่งที่หายตัวไปเมื่อสองปีก่อนเธอมีใบหน้าสวยงามรอยยิ้มที่สดใสแต่ที่ทำให้หมอพิมพ์ตกใจคือที่ซอกคอของเธอมีรอยสักรูปดอกไม้ประหลาดที่คล้ายกับรอยสักของลูกสาวนภัส ผู้หญิงคนนี้เป็นใครหมอพิมพ์พึมพำกับตัวเองตัดสินใจที่จะหยิบแฟ้มนั้นมาดูแต่แล้วก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลังทำให้เธอต้องรีบวางแฟ้มลงและแกล้งทำเป็นมองหาคนอื่นคุณหมอมาหาใครครับตำรวจอีกคนถามขึ้นอ๋อฉันมาหาผู้กองคมกริตค่ะหมอพิมพ์ตอบด้วยน้ำเสียงประหม่าถ้าอย่างนั้นคงต้องรออีกหลายวันเลยครับ หมอพิมพ์จึงต้องเดินออกจากสถานีตำรวจพร้อมกับความรู้สึกที่สับสนและสงสัย มันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ๆเธอพึมพำกับตัวเอง ที่ห้องพักฟื้นณภัทรยังคงฝันร้ายเขาเห็นใบหน้าของคนเหล่านั้นชัดขึ้นทุกคนสวมชุดสีขาวมีรอยสักรูปงูที่แขนพวกเขากำลังทำพิธีกรรมประหลาดที่เกี่ยวข้องกับการคลอดบุตร ในความฝันณภัทรเห็นตัวเองกำลังถูกมัดไว้กับเตียงคลอดมีชายคนหนึ่งสวมชุดสีขาวใช้มีดผ่าหน้าท้องของเขาอย่างโหดเหี้ยมทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังขอความช่วยเหลือ ช่วยฉันด้วยณภัทรช่วยฉันด้วย เสียงนั้นทำให้เขาตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจใบหน้าซีดเผือดเหงื่อไหลท่วมตัวหอบหายใจอย่างแรงมือทั้งสองข้างสั่นระริกณภัทรตัดสินใจแล้วเขาจะต้องรู้ความจริงทั้งหมดเขาโทรศัพท์หาหมอพิมพ์เล่าเรื่องที่เขาฝันให้เธอฟังผมคิดว่าผู้หญิงคนนั้นคือแม่ของลูกสาวผมครับณภัทรพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือและคนพวกนั้นพวกเขาพยายามที่จะฆ่าเธอ หมอพิมพ์รู้สึกถึงความสยดสยองที่เกาะกุมหัวใจผู้กองใจเย็นก่อนนะคะ ตอนนี้ผู้กองยังไม่หายดีผมไม่เป็นไรแล้วครับหมอผมต้องการที่จะรู้ความจริงณภัทรพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นหมอช่วยผมได้ไหมหมอพิมพ์ลังเลอยู่ครู่หนึ่งฉันจะลองดูค่ะ หลังจากวางสายหมอพิมพ์ก็กลับมาที่ห้องทำงานเปิดแฟ้มประวัติของณภัทรค้นหาข้อมูลอีกครั้งเธอพบว่าเมื่อสองปีก่อนมีการบริจาคอวัยวะจากผู้เสียชีวิตให้กับณภัทรซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เขาสูญเสียความทรงจำและที่สำคัญผู้บริจาคอวัยวะคนนั้นมีชื่อว่านาวารี หมอพิมพ์รีบพิมพ์ชื่อนาวารีลงไปในอินเทอร์เน็ตเธอก็พบว่านามสกุลของนาวารีเหมือนกับนามสกุลของหญิงสาวที่หายตัวไปในแฟ้มคดีของคมกริต ทันใดนั้นเองประตูห้องทำงานของหมอพิมพ์ก็เปิดออกอย่างช้าๆมีเงาร่างของชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าประตูเงาร่างนั้นดูสูงใหญ่และคุ้นตา เงาร่างที่ปรากฏที่ประตูห้องทำงานทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้นเธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเมื่อแสงไฟส่องไปที่ใบหน้าเธอก็ต้องตกใจจนตัวแข็งทื่อชายคนนั้นคือหมอนพาแพทย์อาวุโสผู้เป็นที่เคารพนับถือของทุกคน หมอนพาหมอพิมพ์พึมพำมีอะไรหรือเปล่าคะหมอนพาเดินเข้ามาในห้องใบหน้าของเขาดูเรียบเฉยหมอพิมพ์กำลังทำอะไรอยู่เขาถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยอำนาจ หมอพิมพ์รีบปิดหน้าจอและเก็บแฟ้มประวัติไว้ใต้โต๊ะฉันฉันแค่กำลังค้นคว้าข้อมูลทางการแพทย์ทั่วไปค่ะฉันหวังว่าเธอจะไม่ได้ทำอะไรที่เกินขอบเขตของตัวเองนะหมอพิมพ์เขาพูดจบแล้วก็เดินออกจากห้องไปทิ้งไว้แต่ความเงียบและความรู้สึกที่ไม่สบายใจ หมอพิมพ์รู้สึกได้ว่าหมอนพากำลังปกปิดบางอย่างเธอตัดสินใจที่จะไม่สนใจคำเตือนและมุ่งมั่นที่จะสืบสวนต่อไปเธอรีบโทรศัพท์ไปหาภัทรผู้กองคะฉันคิดว่าฉันเจอเบาะแสสำคัญแล้วค่ะเล่าเรื่องที่เธอค้นพบเกี่ยวกับนาวารีณภัทรที่กำลังพักฟื้นรู้สึกตกใจเขาไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนแต่กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด หมอแน่ใจเหรอครับณภัทรถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง ฉันค่อนข้างแน่ใจค่ะผู้กองต้องเชื่อในสัญชาตญาณ ทั้งคู่ตัดสินใจที่จะนัดพบกันที่สวนสาธารณะเพื่อคุยเรื่องนี้กันอย่างละเอียดเมื่อภัทรเดินมาถึงเขาก็เห็นหมอพิมพ์นั่งรออยู่ที่ม้านั่งเธอดูเครียดกว่าที่เขาคิดไว้มาก ผู้กองคะมีเรื่องหนึ่งที่ฉันยังไม่ได้บอกหมอพิมพ์พูดด้วยน้ำเสียงจริงจังฉันพบว่าผู้บริจาคอวัยวะให้กับผู้กองไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์แล้วเธอเสียชีวิตจากอะไรครับณภัทรถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเธอเสียชีวิตจากการถูกผ่าตัดอวัยวะภายในณภัทรแทบจะหยุดหายใจเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าความจริงจะเป็นเรื่องที่โหดร้ายขนาดนี้แล้วใครกันแน่ที่ทำแบบนี้เขาถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธฉันคิดว่าหมอนพาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเขาเป็นแพทย์คนเดียวที่ดูแลผู้กองในตอนนั้นและยังเป็นแพทย์ที่ดูแลการบริจาคอวัยวะให้ผู้กองด้วยณภัทรช็อกจนพูดไม่ออกไม่เคยคิดเลยว่าแพทย์ที่เคารพจะทำเรื่องโหดร้ายขนาดนี้ได้เราจะทำยังไงกันดีครับหมอเราต้องหาหลักฐานค่ะหมอพิมพ์ตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นฉันคิดว่าหลักฐานทั้งหมดอยู่ในห้องทำงานของหมอนพา ทั้งคู่ตัดสินใจวางแผนที่จะบุกเข้าไปในห้องทำงานในคืนนั้นเพื่อค้นหาหลักฐานทั้งหมดเมื่อถึงเวลากลางคืนทั้งคู่ก็แอบย่องเข้าไปในโรงพยาบาลอย่างเงียบๆเดินตรงไปที่ห้องทำงานของหมอนพานภัทรใช้กุญแจผีที่เขาเตรียมมาเปิดประตูอย่างชำนาญ ในห้องทั้งคู่เริ่มค้นหาหลักฐานอย่างรวดเร็วหมอพิมพ์ค้นหาในแฟ้มเอกสารส่วนณภัทรค้นหาในคอมพิวเตอร์ณภัทรเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับนาวารีแต่แล้วก็พบว่าไฟล์ทั้งหมดถูกลบออกไปหมดแล้วไม่เจออะไรเลยครับหมอ แต่แล้วหมอพิมพ์ก็ร้องออกมาด้วยความตกใจผู้กองคะดูนี่สิณภัทรเดินเข้าไปหาหมอพิมพ์ในแฟ้มมีรูปถ่ายของผู้หญิงหลายคนรูปถ่ายของนาวารีก็อยู่ในนั้นแต่ที่ทำให้ทั้งคู่ต้องตกใจจนตัวแข็งทื่อคือผู้หญิงทุกคนในรูปมีรอยสักรูปงูเลื้อยพันที่แผ่นหลังและใบหน้าของทุกคนก็เหมือนกับนาวารีราวกับเป็นฝาแฝดกันนี่มันอะไรกันณภัทรพึมพำด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ในขณะเดียวกันหมอพิมพ์ก็พบกับสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะทำงานเธอเปิดสมุดบันทึกขึ้นมาและอ่านข้อความที่อยู่ในนั้น วันนี้ฉันได้ทำการทดลองที่ประสบความสำเร็จแล้ว ฉันได้สร้างร่างทรงที่สมบูรณ์แบบเพื่อเป็นร่างอุ้มบุญให้กับองค์เทพี ร่างทรงหมายเลขหนึ่งได้ตายไปแล้ว แต่ร่างทรงหมายเลขสองและสามยังมีชีวิตอยู่ฉันต้องหาคนที่จะมาเป็นร่างอุ้มบุญให้กับพวกเธอ ข้อความในสมุดบันทึกทำให้หมอพิมพ์รู้สึกสยดสยองรีบพลิกไปหน้าสุดท้ายเธอก็พบกับข้อความที่เขียนด้วยลายมือของหมอนพา ผู้กองนภัสจะเป็นร่างอุ้มบุญที่สมบูรณ์แบบที่สุด ทันใดนั้นเองประตูห้องทำงานก็ถูกเปิดออกช้าๆหมอนพายืนอยู่ตรงหน้าประตูใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุก ประตูห้องทำงานของหมอนพาเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นร่างของชายชราในชุดแพทย์ใบหน้าประดับด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุกดวงตาคู่คมจ้องมองมาที่นภัสและหมอพิมพ์ด้วยความเยือกเย็นในที่สุดเธอก็มาถึงจุดนี้จนได้หมอพิมพ์และผู้กองนภัสผู้เป็นร่างทรงอันสมบูรณ์แบบนภัสผลักหมอพิมพ์ไปด้านหลังมองหน้าหมอนพาด้วยความโกรธ แกเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดนี้ใช่ไหมฉันเป็นแค่คนสานต่อเจตนารมณ์หมอนพาตอบอย่างใจเย็นเจตนารมณ์ที่จะมอบชีวิตใหม่ให้กับองค์เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ หมอพิมพ์มองดูแฟ้มเอกสารและสมุดบันทึกในมือแล้วก็เข้าใจทุกอย่าง พวกแกใช้ผู้หญิงเป็นร่างทรงในการอุ้มบุญและเมื่อพวกเธอหมดประโยชน์พวกแกก็ฆ่าพวกเธอทิ้งไม่ใช่ทุกคนหรอกหมอนพายิ้มอย่างน่ากลัวมีเพียงร่างทรงที่สมบูรณ์แบบเท่านั้นที่จะได้เป็นแม่ของเทพี แล้วทำไมต้องเป็นผมนภัสถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือทำไมต้องเป็นผมที่ต้องแบกรับเรื่องราวทั้งหมดนี้เธอคือคนที่ถูกเลือกหมอนพาตอบเธอคือคนที่แข็งแกร่งที่สุด เธอคือคนที่ถูกทดลองและถูกปลูกถ่ายอวัยวะจากร่างทรงคนแรกนภัสรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงภาพความฝันทั้งหมดเริ่มปะติดปะต่อกันเขาคือผู้ถูกทดลองเขาคือคนที่ได้รับอวัยวะภายในจากร่างทรงคนแรกและตอนนี้เขากลายเป็นร่างอุ้มบุญคนต่อไป หมอพิมพ์มองดูหมอนพาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรังเกียจเธอตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้จบลงแค่นี้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดหมายเลขฉุกเฉินฉันโทรหาตำรวจแล้วหมอพิมพ์ตะโกนความจริงทั้งหมดจะต้องถูกเปิดเผย เธอไม่มีทางทำได้หรอกหมอนพายิ้มอย่างมีชัยเพราะเธอจะไม่มีโอกาสได้พูดมันออกมาทันใดนั้นเองประตูห้องทำงานก็ถูกเปิดออกอีกครั้งเผยให้เห็นร่างของชายหนุ่มในชุดตำรวจเขากำลังยืนมองดูเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยสายตาที่ว่างเปล่าชายคนนั้นคือผู้กองคมกริช คมกริชนภัสพึมพำด้วยความสับสนคมกริชคือหนึ่งในพวกเราหมอนพาตอบ เขาคือผู้ที่ช่วยฉันปกปิดเรื่องราวทั้งหมดนี้คมกริชเดินเข้ามาในห้องอย่างช้าๆใบหน้าไร้อารมณ์ผู้กองนภัสคุณควรจะยอมรับความจริงเขาพูดเสียงเรียบๆคุณคือร่างทรงที่สมบูรณ์แบบที่สุด นภัสที่เคยเชื่อใจในตัวคมกริตมาตลอดรู้สึกเหมือนถูกหักหลังเขามองหน้าคมกริตด้วยความโกรธ แกทำไมถึงทำแบบนี้ฉันทำเพื่ออนาคตคมกริตตอบอนาคตที่จะถูกสร้างขึ้นใหม่ โดยเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ ทันใดนั้นเองไฟในห้องทำงานก็ดับลงอีกครั้งทุกอย่างตกอยู่ในความมืดมิดนภัสรู้สึกถึงบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวรอบตัวเขาระวังหมอพิมพ์ร้องเตือนนภัสหันกลับไปมองแต่ก็ไม่ทันแล้วคมกริตใช้ด้ามปืนฟาดที่ท้ายทอยของเขาอย่างแรงทำให้นภัสหมดสติลงไป เมื่อนภัสตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่าตัวเองถูกมัดไว้กับเตียงคลอดอีกครั้งหมอพิมพ์ก็ถูกจับมัดไว้กับเก้าอี้ข้างๆเตียงหมอนพาและคมกริตยืนอยู่ตรงหน้าเขาด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุกในที่สุดเธอก็จะได้เป็นแม่ของเทพีหมอนพายิ้มหลังจากนี้เราจะนำเลือดของเธอไปสร้างร่างทรงคนใหม่และวงจรนี้จะไม่มีวันสิ้นสุดแต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นทั่วทั้งโรงพยาบาลทำให้หมอนพาและคมกริตตกใจจนหน้าซีดนี่มันอะไรกันหมอนพาตะโกนทันใดนั้นเองประตูห้องก็ถูกเปิดออกอีกครั้งเผยให้เห็นร่างของเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายพวกเขาถือปืนในมือตำรวจมาแล้ววางอาวุธซะ หมอนพาและคมกริตไม่มีทางเลือกพวกเขาต้องยอมวางอาวุธและถูกจับกุมไปนภัสกับหมอพิมพ์ถูกช่วยออกมาอย่างปลอดภัยความจริงทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยในที่สุด หลังจากนั้นไม่นานหมอนพาและคมกริตก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนนภัสกับลูกสาวได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์จนชีวิตกลับมาเป็นปกติอีกครั้งแม้ความทรงจำที่หายไปจะไม่มีวันกลับคืนมาแต่นภัสก็ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับลูกสาวของเขา หมอพิมพ์เองก็กลับมาทำงานในโรงพยาบาลเหมือนเดิมแต่เธอก็ได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตว่าความจริงที่ถูกซ่อนอยู่อาจจะน่ากลัวกว่าที่เราคิด ณภัทรกำลังนั่งอยู่บนม้านั่งในสวนสาธารณะกับลูกสาวของเขามองดูเด็กน้อยที่กำลังนอนหลับในอ้อมกอดด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นและเขาก็ได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กที่เคยได้ยินในความฝันเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งอย่างแผ่วเบาและณภัทรก็รู้สึกถึงความสุขที่เต็มเปี่ยมในหัวใจของเขาเพราะในที่สุดเขาก็ได้พบกับความจริงที่เขาตามหามานานแสนนานแล้ว เรื่องราวของเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจชาย คลอดลูกบนเตียงโรงพยาบาล หมอทั้งโรงพยาบาลถึงกับตาค้าง ได้จบลงแล้ว